น้ำเยอะ โดน โดนแล้ว โอ้โห วิ่งเลยวะ โอ้ โดนครับผม หมด มาเลย โอ้ปลาสร้อย โดน วิ่ง โอ้โห นี่นะครับ เม็ดมะละกอหลัก อ๋ออะไรแล้วนะ เฮ้ย ติดปลา เอ้า หุ้ย ตัวใหญ่กระมังด้วย เฮ้ย อม โอ้ น้ำเยอะ หมายเรา นี่ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม Fc ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ตะปองก็มานั่งตกชิงหลิวเหมือนครั้ง ที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนี่นั่งตรงนู้นนะครับ น้ำก็ยังแรงอยู่นะครับผม ก็ทางเข้ามานี่ก็อย่างที่เห็นเลยครับ น้ำท่วมทางแล้วก็ น้ำที่บึงแถวบ้านนะครับ มันเท่ากับถนนเลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องย้ายจุดมาน้อยนึงเพราะว่ามี เขามายกยอกันตรงข้างท่อนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ มีนานา แล้วก็ท่านผู้ชม Fc แนะนำมานะครับ ผม ก็ลองเอาเม็ดมะละกอนะครับนี่ เอามาเกี่ยวเบ็ดนะครับ วันนี้ตะปองก็มัดเป็น สองตะขอเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ทุ่นดอกเล็กครับ โอเค ไป เดี๋ยวไงไปติดตามรับชมผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะหมานหรือไม่นะครับผม กับเม็ดมะละกอตกปลา เลยครับผม เราจะเอาเม็ดมะละกอเกี่ยวส่องตะขอเลยนะครับผม ลองดูครับ แล้วก็จะหุ้มด้วยเหยื่อให้มิดเลยนะครับ
ลึกเจลงไปไม่ได้ละ ไปไม่ได้ละลึก
นี่ครับผม อุปกรณ์ของเราวันนี้ ก็น้ำก็ ลึกเท่าเดิมนะครับ ไปครับผมลุยครับ เม็ดมะละกอตกปลาจะมานหรือไม่ครับ ตามคำแนะนำ Fc นะครับ คอนเทนต์ครับผม ห้าโมงสิบนาทีครับตอนนี้ ย้ายจุดมาไม่รู้ปลาจะเข้าหรือไม่เอ๊ะไปวะ โดนครับไม้แรกโดนแล้วปลาอะไร
อะไร
ปลาตะเพียนครับผม
เออเรียกเลย
ไม้แรกโดนเลยวะ โอ้โห เอามันมัน
ที่ไม่ได้ป่าได้ป่าน้อยเดียวนี้
อืม
ที่ป้าจานกับแม่น้องอยู่หั่นน่ะ ป้าจานกับแม่น้องลงไปหั่นน่ะ
โอ้โห
นางยอไปละ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปนั่ง ตรงที่เราที่เดิมนะครับ ตอนนี้เขาย้ายกันแล้วนะ
ดูสิ
ฮะ
บอล
เดี๋ยวจะปลาหมอมาไง
ดู
เออ
ไม่ไหว รอบกุ้งเกี้ยวแม่งเลย
แต่แรก
วันนี้เอามะละกอมา
หืม
เม็ดมะละกอ
ไง เห็นยังไง
นี่ไง
ต้องลอง
นี่ไงต้องลอง
ใช่
เราต้องลอง โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
ย้อไปร้อนกัน
หมายเดิมแล้วนะครับ ตรงโน้นนี่ นั่งไม่ถนัด นั่งไม่ถนัดจริงๆ
มัดล้อน่ะมัดขายชุดขายชุดเรามัดต่างเลยมันไปสู่เลยเลย
หมดแต่ย้ายที่เดี๋ยวจะไม่ได้ตกกันนะครับผม เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ
ต้องย้อนข้างขาไปที่ไหน
อืม มาครับไปมะละกอตกปลาครับตามต่อครับผม โอ้จุดประจำเรานี่แหละ
ก็มาจนกัน เอาก็เผาแล้วก็หนังดูก็ของ
ลุ้นกันครับผม
นอนหนัง
โดนโดนแล้วโอ้โหวิ่งเลยวะ โอ้ นี่ <laughs>
มาแล้วก็ต่ำ
ฮะสี่ห้า
เฮียขนมนะ
ไปหนึ่งแต้มครับผม มะละกอปลากิน
เฮียขนมไม่ให้แล้ว
เดี๋ยวเม็ดแล้วก็บีบ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวตามยาวมาเลยนะ
เอาซื้อมาสอง
มีจับให้นะ
โดนครับผม
เอาเอาแล้ว
หมด ปลาเลยโอ้ปลาสร้อย
ห้ามเรียกห้ามเรียก
โอ้กินอะไรจริงวะ ผายไปติดอะไรก็ไม่รู้นะแต่กันนะเมื่อวานขัดตรงนี้ตัวนึงไง
เอาอยู่
เบ็ดขัด
แมน
อ่าครับผมไปลุยต่อมะละกอตกปลาเม็ดมะละกอ เม็ดมะละกอตกปลา นานา เอฟ ซี จากโปรตุเกสนะครับคอมเมนต์มา
เต้นน่ะ
จัดให้ครับผมไปอีกแล้ว อุ้ยหลุด
เฮ้ย นั่งล้นเขาตกป่า
<laughs> หลุดเลย
ยึดเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่โดน
อาหารวิ่งรถไปพุ่นนึกว่า
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหลุดเอ๊ะ อะไรวะ โดน วิ่งโอ้โหอืมโอ้ ยังใหญ่ <laughs> ยกเลยละกัน นี่ โอ้ใส่สวยเลย อันนี้ เต็มปากเต็มปาก เม็ดมะละกอโดนตะปลาใหญ่ๆไอ้ยักษ์ปลาหมอ
หนีไปพ้นปลาหมอแท้
เอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
ครับ
<laughs> ไม่ได้นะครับไม่นับครับ
ไม่ได้นะคะ
ไม่นับแต้มครับ ปลาหลุดไม่นับนะครับ
เอาคน ยาก
เอ้ยเอ้ย
อืม
โอ้
อืม
เออ
หนอนอ่ะ
โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาซูมทุ่นกันนะครับ ก็เย็นลงไปแล้วล่ะโอ้หมดแต่ขยับที่ มาครับผม เม็ดมะละกอนี่ก็ทำหน้าที่คล้ายๆเอ่อ เม็ดโฟมนะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่ถึงกับลอยขนาดนั้นนะครับผม เอาแล้วครับไปแล้วนะนะ ไปแล้ว อืมยังอยู่แค่นั้นกินแบบนี้หลายหนแล้วนะครับนี่ สองสามหนแล้วไปวะไปต่อยัง น้ำก็เพิ่มแรงวะ น้ำเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้นี่ อ๋ออะไรแล้วนะเฮ้ยติดปลาเอ้า อุ้ยตัวใหญ่กระมังด้วยเฮ้ยอม <laughs> อู้
ตักเหรอ
ตักเองโอ้มันอมเอ้ย ตัวยังใหญ่ โอ้ลายจริง ปลากระมังเหรอเอ๊ะยกขึ้นมาจะเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆดู โอ้ มาแล้วครับกระมัง โอเค นี่นะครับ เม็ดมะละกอเราเกี่ยวไว้อ่ะเดี๋ยวใส่เหยื่อครับผม โอเคนี่ครับผมหุ้มมิด เลยนะครับ สองตะขอนะครับผม
เอาคนไม่แพ้แล้ว
มังเมื่อกี้นี่กินแล้วอยู่นอนเลยนะครับแปลกๆกินแปลกเหลือเกินโอเคลุยต่อครับ นั่นนะนะ เอ๊ะ โอ้โหจวดตัว ในการแล้วครับไป แล้วโอ้ยหลุด
ตึงเลย
ไปครับผมห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีครับตอนนี้ เสียนโมดได้ ปลาหมอช้างเหยียบตัวยังใหญ่เลยครับตะกี้ ยังใหญ่เลยขวามือ โอ้โหไปแบบนวดไปเลย อะไรละมดอะไรแล้ว อืมนี่แจ๋วแจ๋ว
กลับบ้านกันแล้ว นอนตกปลากันเลย
เอามาครับไฟหน้า
เอามา
<laughs> ยุงห้ามเอง ยุงเยอะ ต้องนั่งตกในน้ำครับ
เอาเหลือเต็มหกไว้อะ
เอ้ย โอ้ยหลุดอื้อหือทอน นะครับผมลุยต่อ หกโมงกว่าๆนิดๆ อุ้ยมดมดจะซับบอยตะปองยังไม่ได้ตัวเลย เฮ้ย โดนเฮ้ยวิ่งโอ้โห แรงเฮ้ยปลาเลยเหรอ
เอาเลยวะ
เฮ้ยรู้โอ้โห กำมัง
มาอีกแล้ว
โอ้ หากินแต่ชัวร์แล้วเว้ย
โอ้ยถอนยังไม่ได้ตัว
ไอ้ หาอีกหนึ่งตัวครับกำมังไซส์สวยๆเลยครับผมนี่ โอ้ แจ๋ว โอเค ลาต่อครับผมกำลังเริ่มมาแล้วหกโมงนี่ เวลาเดิมเวลาดี <laughs> กับเหยื่อสูตรนี้ ก็เม็ดมะละกอนะครับวันนี้ Fc แนะนำมาจากโปรตุเกสนะครับผม
แล้วเขาเอาอะไรทำเยียล่ะ อ๋อ
โอ้หมดโดนแล้วหมดโดน เอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห ไม่โดน อืมไปแล้วไปแล้ว อุ้ยโดนอุ้ยหมดหมดวิ่งวิ่งโอ้ยยังไม่ขึ้นเลยเอ้ยเออโอ้ เออ เออ โอ้กำลังใหญ่อีกแล้ว กำลังใหญ่อีกแล้วไอ้สองคอหามาเลยอืม แต่ที่สามติดติด ใหญ่จริงเป็นไงของแท้ เป็นประกอบทำงาน เฮ้ยอะไรแล้วมดอะไรแล้ว อะไร กำลังเหมือนกันไง เอาเอา เอาเอาให้ได้เอา เอายืนแล้วเอาเอา เอา เอ๊ะ อ่า อืม โอเคเรามาดูของเราต่อครับ นั่นของ
ติดเหนียวไว้ติดปากเหนียว
เดี๋ยวหมดก็ปล่อยให้เขาดูเข้าไป
เปิดก่อนไล่
กระมังนี่เข้าตอนหกโมงไปแล้วนะครับ
กินแค่พี่ป๋องว่าแต่
ใช่หกโมงไปแล้วเริ่มเข้าเลยนี่
ค่อยไหล เฮ้ยมันกินค่อยๆไหลแล้ว
ใช่ค่อยๆแบบลงจิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วหายแวบ กำลังกินเบา ไม่ได้กินพวดพลาดโอ้โหตะเพียนก่อน ชิบ
กินหาย
<laughs> จวดเงี้ยแหละ กินพิษกันจริง อุ้ยไปแล้วครับ เหลือข้อเดียววะ ไม่รู้ปลาอะไรวะมด เหลือข้อเดียว
มันจะพังนี้มัน
เออ ก็ ไม่โดนวะไม่มีวะ เฮ้ยเอ้ยยังวะ ยังไม่มิด โดนอุ้ยรูด แน่นอนเลยตะมังนี่แหละ <laughs> กำมังตะมังอีกแล้ว โอ้ อุ้ย พลาดนะครับเมื่อกี้นี่โคตรเสียดายเลย ฟางเป็นสีทองนะครับก็เลยพอมีแสงนะครับเย็นนี้ โอ้ยน้ำก็แรงนะครับน้ำแรงปลาเยอะครับผมปลาก็ลอยเยอะจริงๆกินเศษอาหารตามน้ำลอยนะครับ นั่นสวะ เห็นไง <laughs> ลอยก่อนมาเลยเลย
อะไร
โอ้หมดโดนวะ โอ้โห
รู้
หลุดจ้อย
ประมาณ
ไม่ได้แช่งนะครับ <laughs> หลุดเองนะครับ เดี๋ยว โดนห่างไอ้นั้นลากไป <laughs> เสียอาการเลยโอ้ ค่อยๆไปครับผมค่อยๆ เฮ้ยถอนวะ อือโอเคครับผมปะ เก็บอุปกรณ์แล้วก็ มาดูผลงานมะละกอเรานะครับเม็ดมะละกอ ไปครับผมเก็บครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ เก็บเสร็จก็มืดพอดีเลยนะครับ หกโมงครึ่ง <laughs> ตอนนี้เก็บเสร็จแล้ว ก็เก็บตั้งแต่หกโมงยี่สิบนะครับนี่ผลงานปลารวม โอ้วันนี้เม็ดมะละกอ ทำงานเลยนะครับขอบคุณพี่ไพวันคอนสวัสดิ์นะครับผม เอฟ ซี จาก โปรตุเกสนะครับ ให้ลองทดลองทำคอนเทนต์นี้ดูนะครับผม ก็ อลังการครับวันนี้ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเหลือจะเชื่อนะครับเม็ดมะละกอทำงานครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับน้ำไหม ปลาก็เยอะ ปลาขึ้นน้ำก็เยอะปลาเล่นน้ำก็เยอะนะครับ วันนี้ก็ ย้ายถึงสองที่นะครับสองตำแหน่งแล้วกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันนะครับก็ปล่อยเขายกยอไปก่อนนะครับเข้ามาก่อน โอเคครับผลงานโดยรวม โอ้ กับสองโลครับผม มากับเวลา ชั่วโมงกว่าๆนี่สุดยอดเลยนะครับ ไปครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมเป็นกำลังใจให้ตะปองกันด้วยนะครับผมขอบคุณ Fc แล้วก็นานาทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ตะปองกันเสมอมาครับ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ เม็ดมะละกอครับผมเม็ดเม็ดมะละกอ ไปครับ กลับบ้าน